สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เนื่องจากใบงานที่แล้วนะครับ มีนักเรียนหลายคนทำแบบฝึกหัดยังไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นคลิปนี้จึงทบทวนการคูณทศนิยมโดยการตั้งหารอีกครั้ง เมื่อเรียนจบคลิปนี้นักเรียนสามารถคูณทศนิยมโดยการตั้งหารได้ ส่วนจะมีวิธีการและขั้นตอนอย่างไรไปดูกันเลยครับ ตัวอย่าง แสดงวิธีหาผลคูณในแต่ละข้อต่อไปนี้โดยการตั้งคูณ ข้อที่หนึ่ง สามจุดเก้า คูณกับ ศูนย์จุดห้า วิธีการทำก็คือนำจุดทศนิยมออก สามจุดเก้า ก็คือ สามสิบเก้า แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ก็คือ ห้า จากนั้นก็เริ่มคูณในหลักหน่วย ห้าคูณเก้า ได้ สี่สิบห้า ก็ใส่ ห้า ทด สี่ จากนั้นก็คูณต่อในหลักสิบ ห้า สาม สิบห้า ทดอีก สี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ก็ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ดังนั้นคำตอบของ สามจุดเก้า คูณกับ ศูนย์จุดห้า ก็นำ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มาเขียน หรือถ้ายังจำได้นะครับ ในครั้งที่แล้วเราคูณกับทศนิยมโดยการใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมกับเศษส่วนก็คือได้ หนึ่งจุดเก้าห้า เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งจุดเก้าห้า เช่นกัน ซึ่งมาจากตัวตั้งเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ตัวคูณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นบวกกันหรือรวมกันก็จะได้เท่ากับทศนิยมสองตำแหน่งคำตอบจึงต้องตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เดี๋ยวไปดูข้อที่สองกันเลย ห้าจุดห้า คูณกับ ศูนย์จุดแปดสี่ วิธีการทำก็นำจุดออกเหมือนเดิม ห้าจุดห้า ก็คือ ห้าสิบห้า แล้วก็ ศูนย์จุดแปดสี่ ก็คือ แปดสิบสี่ จากนั้นก็เริ่มคูณในหลักหน่วย สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ ศูนย์ ทด สอง จากนั้นก็คูณต่อในหลักสิบ สี่ ห้า ยี่สิบ ทดอีก สอง เป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จากนั้นเราก็ไปคูณในหลักสิบ ดังนั้นในหลักหน่วยเราต้องเติมศูนย์ก่อน แล้วก็ใส่ผลคูณในให้ตรงกับหลักสิบ แปดคูณห้าได้ สี่สิบ ก็ใส่ศูนย์ทด สี่ จากนั้นก็คูณต่อในหลักถัดไป แปดคูณห้าได้ สี่สิบ ทดอีก สี่ เป็น สี่สิบสี่ จากนั้นก็นำผลคูณมาบวกกัน ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ สองบวกศูนย์ได้ สอง สองบวกสี่ได้ หก สี่ ไม่มีตัวบวกก็นำลงมา ก็ได้ สี่พันหกร้อยยี่สิบ ดังนั้นคำตอบของ ห้าจุดห้า คูณกับ ศูนย์จุดแปดสี่ ก็นำ สี่พันหกร้อยยี่สิบ มาเขียน จากนั้นก็ไปเช็คตำแหน่งทศนิยมโดยตัวตั้งเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตัวคูณเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง นำไปรวมกัน ดังนั้นคำตอบจึงต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ก็นับจากด้านขวามือมานะครับ สามตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ก็จุดระหว่าง สี่ กับ หก คำตอบก็คือ สี่จุด หกสองศูนย์ หรือสามารถตอบได้ในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ สี่จุดหกสอง เพราะ สี่จุดหกสอง กับ สี่จุดหกสองศูนย์ มีค่าเท่ากันนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่สามกันเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ คูณกับหก วิธีการเราก็นำทศนิยมออกเหมือนเดิมก็ได้เป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คูณหก ก็เริ่มคูณในหลักหน่วย หก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง คูณต่อในหลักสิบ หก เจ็ด สี่ สอง ทดอีกสอง เป็น สี่ สาม สี่ สี่ ใส่สี่ทดสี่ คูณหลักในในหลักถัดไป หก คูณสอง สิบสอง ทดอีกสี่ เป็น สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง คูณต่อในหลักถัดไป หก คูณหนึ่ง ได้หก บวกตัวทดอีกหนึ่ง ได้เจ็ด คำตอบก็คือ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสี่ ดังนั้นคำตอบของ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ คูณกับหก ก็นำ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสี่ มาเขียน แล้วก็ไปเช็คคำตอบของจุดทศนิยม ตัวตั้งเป็นหนึ่งตำแหน่ง ตัวคูณเป็นจำนวนนับคือหก ดังนั้นตำแหน่งทศนิยมก็คือศูนย์ รวมกันก็ต้องตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ก็นับจากด้านขวามาก็จะได้ เจ็ดร้อยหกสิบสี่จุดสี่ นั่นเอง ซึ่งก็จะเท่ากับตอนที่เราคูณโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนกับทศนิยมนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ ยี่สิบแปด คูณกับ สองร้อยสิบหกจุดห้า วิธีการทำนะครับ ข้อนี้นะครับ เมื่อเอาจุดทศนิยมออก สองร้อยสิบหกจุดห้า ก็จะเป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีค่ามากกว่า ยี่สิบแปด เราสามารถสลับเอาไปเป็นตัวตั้งเพื่อจะให้การคูณนั้นสั้นลงนะครับ จากนั้นก็คูณในหลักหน่วยนะครับ แปด ห้า สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ คูณต่อในหลักสิบ แปด หก สี่สิบแปด ทดอีกสี่เป็น ห้าสิบสอง ใส่สองทดห้า แปด คูณหนึ่ง ได้แปด ทดอีกห้าเป็น สิบสาม ใส่สาม ทดหนึ่ง คูณต่อในหลักถัดไป แปด คูณสอง ได้สิบหก ทดอีกหนึ่งเป็น สิบเจ็ด จากนั้นเริ่มคูณต่อในหลักสิบไปคูณ เพราะฉะนั้นต้องใส่เริ่มใส่จากหลักสิบ ดังนั้นหลักหน่วยเราต้องเติมศูนย์ก่อนนะครับ สองคูณห้าเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง คูณต่อในหลักถัดไป สอง หก สิบสอง ทดอีกหนึ่งเป็น สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง สองคูณหนึ่งได้สอง ทดอีกหนึ่งเป็นสาม ต่อไป สองคูณสองได้สี่ จากนั้นก็จับบวกกัน ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สองบวกศูนย์ได้สอง สามบวกสามได้หก เจ็ดบวกสามได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่บวกหนึ่งเป็นห้า บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นหก ดังนั้นคำตอบก็คือ หกหมื่นหกร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นคำตอบของ ยี่สิบแปด คูณกับ สองร้อยสิบหกจุดห้า ก็นำ หกหมื่นหกร้อยยี่สิบ ไปเขียน แล้วก็เช็คตำแหน่งทศนิยม ตัวตั้งเป็นศูนย์ตำแหน่งเพราะเป็นจำนวนนับนะครับ ยี่สิบแปด รวมกับตัวคูณหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง นับจากด้านขวามาก็คือ จุดระหว่าง สอง กับ ศูนย์ จึงคำตอบเป็น หกพันหกสิบสองจุดศูนย์ หรือสามารถตอบได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ หกพันหกสิบสอง นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ นักเรียนพอเข้าใจหรือไม่ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูตัวอย่างที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วค่อยไปทำแบบฝึกหัดออนไลน์กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำแบบฝึกหัดออนไลน์กันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ นักเรียนก็ไปที่กลุ่ม แล้วก็ไปคลิกลิงก์ที่ครูส่งให้ในกลุ่มนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็เติม ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่แบบนี้นะครับ เมื่อเติมชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เสร็จ นักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ โดยการเติม ผลคูณแล้วก็ตอบในรูปทศนิยมลงไปแบบนี้นะครับ เมื่อทำเสร็จทั้ง สี่ ข้อเลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอปุ่มสีฟ้านะครับ แล้วก็คลิกคำว่า finish ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนามสกุลอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นคลิกคำว่า send แล้วก็คลิกคำว่าตกลงนะครับ ก็ จะปรากฏคะแนนขึ้นแบบนี้ เมื่อคะแนนปรากฏขึ้น แสดงว่าแบบฝึกหัดของนักเรียนถูกส่งมายังครูเรียบร้อยแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ